สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมากินขนมจีนน้ำยาป่ากันจ้ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาต้มเส้นขนมจีนกันก่อนนะจ๊ะ เส้นขนมจีนนี้เป็นเส้นขนมจีนแห้งนะ เพราะฉะนั้นต้องมาต้มให้มันสุกก่อน ไม่ต้องไปแช่น้ำนะ เอามาต้มได้เลย และไม่ต้องใส่เกลือด้วย หรือใครจะชอบก็ไม่ได้ว่ากันนะ แต่ว่าต้มเลยอ่ะสะดวกดีจ้ะ อย่าทานโซเดียมกันมากนะ แค่นี้ร่างกายเราก็เต็มไปด้วยโซเดียมกันแล้ว เดือดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปจับเส้นขนมจีนแล้วเราไปเสิร์ฟกันเลยจ้า นี่ ชอบมากชอบน้อยชอบผักชอบเส้น ตักได้ตามใจชอบเลยจ้า หลังจากนั้นนะจ๊ะ เราก็ใส่น้ำยาป่าที่เราเตรียมไว้ได้เลย ตามด้วยไข่ต้มยางมะตูม อร่อยมาก